สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้านำป้าอ้วนเด้อ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ผัดเขียวหวานใส่ปลากราย แจ่วบอง มีบักเขืออันเหี่ยวๆสี่ห้าหน่วย มามา กินข้าวเช้า ก่อนสิไปขายของจ้ะ ชีวิตแม่ค้าก็จั่งซี้เนาะ แกงถุง พี่พี่น้องได้หยังกินเช้าเนาะ <coughs> สำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตามป้าอ้วนก็ รอแหน่เด้อจ้าป้าอ้วนขายของช่วงนี้ยากอยู่ บ่แม่นว่าโอ๊ย คือบ่เห็นมีอิหยังตอบรับกลับมาสิว่าจั่งซี้ ยาก <coughs> กลับมาก็ <coughs> สี่ทุ่ม แม่ป้าอ้วน <coughs> จะไปเยี่ยมทุกบ้านล่ะจ้ะ อยู่สู้ไปนำกันโดนเด้อ <coughs> บ่แม่นว่า โอ๊ย บ่เบิ่งดอกยายนี่สิว่าเด้ สู้ไปนำกัน เป็นกำลังใจให้กันจ้ะ ตั้งแต่กินข้าวซ้ำนี่ น้ำตาลก็ยังหลายอยู่ โอ้ยแต่ก่อนป้าอ้วนกินข้าวแท้คาบละสองจาน ก็บ่อิ่ม นี่ก็บ่อิ่มดอกอดเอา หมอให้ลดข้าว มีแต่ไก่หน่อไม้ส้มก็บ่มี ไก่ก็บ่มักกินอะ โอ้มีแต่แนวเผ็ดๆมาเลย อิ่มแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ ฝากพี่น้องคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าอ้วนหน่อยเด้อจ้า เพื่อป้าอ้วนจะได้กดกระดิ่งพร้อมเพื่อป้าอ้วนจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้ได้เบิ่งกัน ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ เฮ็ด การกินการอยู่ธรรมดาบ้านๆนี่แหละ ป้าอ้วนก็ซ่ากว่าหมู่เนาะช่องอื่นเพิ่นไปก็เป็นพันเป็นอิหยังล่ะเฮ็ดพร้อมกัน ป้าอ้วนก็บ่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวนี้ขายของจ้ะ บ่ค่อยได้เบิ่งไปตลาดก็บ่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์มันบ่มีไฟเสียบแบตมันเบิดเร็ว power bank ก็ บ่ทันได้มีเงินซื้อ <laughs> จ้า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมากดติดตามป้าอ้วนเดี๋ยวป้าอ้วนก็สิ กลับไปเยี่ยมอยู่จ้ะเยี่ยมช่องอยู่บ่ต้องน้อยใจเด้อว่าเออป้าอ้วนคือจั่งเอาเปรียบแท้คือบ่มาเยี่ยมแหน่บ่แม่นป้าอ้วนขายของจ้ะ หาลางเที่ยฮอดบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ เนาะจ้าสวัสดีค่ะ